ไม่
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้
ไม่ไม่
หนูไลฟ์สด
ขอบคุณค่ะรัก
ครับ ไปนะ ห้าสี่สามสองอ่ะกระแตเรื่องราวดีก่อนกันเมื่อเช้าไปเลยมาไปทำบุญกับครอบครัว
ค่ะจริงๆไม่ได้ไปที่วัดมาเลยนะคะแต่ว่ารวมเงินค่ะก็ไปบริจาคที่วัดค่ะพอดีว่าจริงๆก็ทำบุญแบบนี้บ่อยๆมากแต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยได้ลงไอจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะมีเหมือนทางวัดที่แบบดังๆหน่อยเงี้ยค่ะเขาก็จะขอแบบปัจจัยช่วยเหลือทางวัดเนี่ยค่ะก็เราก็ทำเท่าที่คิดว่าก็เท่าที่ ทำทำอะไร ค่ะ ก็พอดีว่าทางวัดอ่ะก็ไม่มีเครื่องเสียง เอาไว้ทำเทศนาอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยคิดว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าหลวงพ่อเขาบอกว่าหลวงพ่อก็คือต้องตะโกนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเวลาแบบว่าเทศนาธรรมก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงหนูก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเครื่องเสียงมันก็มันมันไม่ไม่ไม่ขาดเงี้ยค่ะก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม
ใช่ก็เลยรวมรวมกันกับเพื่อนๆแล้วก็ส่งปัจจัยไปแล้วก็ให้เพื่อนที่เลยอะค่ะซื้อให้ ใช่ค่ะ
เหมือนเราก็ถือเคล็ดนิดนึงเหมือนกัน
ไม่ได้ตั้งใจถือเคสนะแต่ว่าเขาเขาก็พูดว่าก็ดีนะทำให้เราได้แบบว่ามีเสียงด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ อ๋อสองแล้วก็มีไมค์ค่ะแล้วก็เป็นเป็นเครื่องเสียงชุดชุดหนึ่งค่ะใช่
เออ
หนูคิดว่าประมาณช่วง
สุขภาพช่วงนี้
นอนน้อยด้วยเพราะว่าตอนนี้นี่ยังไม่ได้บอกที่ไหนนี่ที่แรกเลยมีโปรเจกต์พิเศษค่ะ
เออ เออ
จะออกประมาณช่วงช่วงสิงหา
เออ
ใช่ค่ะสะบัดนี่ยังจำท่าถูกอยู่เลยจะออกอีกแล้ว
เออ
เพลงออกตลอดก็พิเศษค่ะมี featuring ด้วยนะคะแต่ยังไม่บอกว่ากับใครเดี๋ยวรอติดตาม
เออ เออ อันนี้อันนี้นี่เป็นพรีเซนเตอร์อีกอันหนึ่งป่ะคะหรือว่ายังไง
อ่าจะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ไหมเดี๋ยวต้องคอยดูค่ะก็ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆใช่ค่ะ
อืม เออ โดนจับผิดว่า
โอ้ ครั้งนี้ก็น่าจะละเอียดขึ้นในเรื่องของการทำงานค่ะก็ครั้งนี้มี
อืม
feat ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องเหมือนเป็นภาพรวม ของศิลปินคนที่มา
อืม
feat ด้วยค่ะมันก็ต้องออกมาให้ดูแบบว่าไปด้วยกันได้
อืม
แซ่บไหมคะซิงเกิลนี้
แซ่บขา dance ทั้งคู่เลยค่ะ
เออ
เออ
ขา dance จริงๆ dance แบบว่า dance ปะทะ dance เลยค่ะใช่
เออ
เสื้อผ้าก็ก็ก็เป็นแนวแข็งแรง
อืม
เซ็กซี่ก็ต้องมีบ้างค่ะใช่
เอออันนี้มันก็กระทบอย่างนี้แบบมีคนรอบตัวเราเตือนบ้างไหมคะแบบเบาๆหน่อยหรือว่าอย่าเต็มที่มากขนาดนั้น
อืม เบาๆหน่อยก็ก็จริงๆคุณแม่คุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของงานค่ะตอนนี้เราก็อยากให้ผลงานเราออกมาในเรื่องในเรื่องของแบบให้ดูแบบ
อืม อืม
อินเตอร์ให้ดูแบบว่าทันสมัยขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าตามตามโลก
เออ เออ เออ
<laughs> นิดนึง ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ คะ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจ๊ะลูก ตอนนี้
ตอนนี้ได้เพลงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของหา reference แล้วก็ choreograph เรื่องเต้นค่ะ
อืม
เพราะว่าซ้อมหนักมากใช่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อคิดงานเยอะแล้วก็พักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าพอร่างกายเราไม่แข็งแรงเนี่ย แล้วเวลามันโดนเชื้อโรคหรือว่าแบบว่าแบคทีเรียอะไรเงี้ยไวรัสเงี้ยมันมันสู้ไม่ไหว
อืม
มันก็เลยแบบว่าเป็นยาวเลย ทีนี้ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันก็ติดง่ายด้วย ใช่แล้วตอนนี้ที่บ้านเป็นทั้งบ้านเลยพี่คุณแม่เป็นแล้วก็น้องชายเป็น
อืม เออ เออ
ใช่เลยแบบ โอ้เยอะเลยค่ะ คือมันไม่เต็มที่เวลาเราขึ้นเวทีเรารู้สึกเหนื่อยมาก แล้วเราแบบมันปวดกระดูกเนาะมันคนเป็นไข้หวัดใหญ่จะรู้ว่าแบบมันทรมานมันจะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
เออ
แล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบเราไม่มีแรงอะค่ะ แล้วมันก็ไอตลอดเวลา
เออ กระแตกลัวจะกระทบถึงขั้นแบบว่าเราแบบกลัวแบบจะทรุดไปจนแบบต้อง cancel งานอะไรอย่างงี้ไหมหยุดพักไปก่อนไหม
ยังยังไม่มีถึงขนาด cancel นะคะ แต่ว่าก็ช่วงช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบว่าหน้าฝน
อืม
งานไม่ได้มีทุกวันเหมือนที่ผ่านมามันก็โชคดีหน่อย
อ่า
save ตัวเองไหมคะต้อง save ตัวเองขนาดไหน
save ในเรื่องของการอ่าพักผ่อนมากกว่าให้ให้นอนหลับเพียงพอ
เอออืม
โอ้ช่วงนี้โดนฝนทุกวันเลยค่ะ
เออ
อันตรายมากคือแม่กลับมาแม่ก็แบบจับสระผมยาดักไว้เลย
เออ
เพราะว่ามันก็มันก็เป็นอันตราย เพราะว่าเราแบบว่ายังไม่หายดี แล้วก็ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ส่วนมากใช่กลางแจ้งจะเยอะ เพราะว่ามันจะเป็นงานวัดงานแบบว่างานประจำปีอย่างเงี้ยค่ะ เวทีมันก็จะอยู่แบบกลางแจ้งตลอด
แล้วอย่างนี้เราจะมีเวลาดูแลบ้านไหมคะเห็นบอกตกแต่งตอนนี้เสร็จหรือยังร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเหลือเหลือหลังเล็กอีกหลังหนึ่งใช่ค่ะ
เออ
ก็อยู่ในช่วงของ built-in ใช่ ก็
เออ
ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่อยากรีบเพราะว่าเคยรีบแล้วมันมันไม่ได้มันไม่ได้สิ่งที่ดีใช่
เออ
ก็เลยรู้สึกไม่รีบว่าอยู่ไปด้วยแต่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำบุญบ้าน
เออ
บานมากค่ะ
เออ <laughs> เออ
บานบานแบบหาเงินตัวเป็นเกลียวเลยก็จริงๆก็เป็นความสุขค่ะ
เออ
เพราะว่าเราก็หาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะแล้วก็เราอยากให้ครอบครัวอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้อยู่สบายขึ้น
อืม
จริง ๆมันก็
อืม
ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ก็ขยับขยายให้มันสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทะลุไปกี่สิบแล้วคะที่บ้าน
อ๋อจริงๆคือบ้านมันหลังละสิบล้านใช่ไหม
อ่า
อืม
ซื้อสองหลังติดกันแล้วก็ตรงกลางทำเชื่อมเป็นห้องสตูดิโอซ้อมเต้นด้วย
เออ
แล้วก็ตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหลายหลายบาท
ห้าสิบได้ไหม
อืม
โอ้
คะ
ไม่ถึงค่ะ ก็ก็ประมาณนึง <laughs> ก็เยอะอยู่แต่ว่าก็พยายามทำงานให้เต็มที่ค่ะ
เออ
จะได้หมดเร็ว
อืม เอออันนี้คือเป็นผ่อนจากธนาคารหรือว่าจ่ายสดคะ
ๆก็มีทั้งดาวด้วยแล้วก็เป็นปกติค่ะเหมือนคนซื้อบ้านทั่วไปใช่ค่ะ
เออ
ตอนไหนเดือนไหนคะ หนูคิดว่าหนูอยากให้ขึ้นบ้านใหม่ก็ทำบุญช่วงเดียวกับวันเกิดหนูก็ประมาณเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณแม่อยากได้เดือนเก้าก็อาจจะเป็นกันยา
เออ อืม
ประมาณเดือนสองเดือนนี้ใช่
เออ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องไอจีปลอม instagram ปลอม
โอ้
ตอนนี้แบบยังไม่หยุดเลย ยังมีคนทำไอ instagram เราปลอมขึ้นมาเรื่อย
ก็อันอันนี้เริ่มเฉยๆนะคะเพราะว่าปลอมมาห้าสี่ห้าปีแล้วมั้งคะ
เออ
ๆ
เนี่ย
เออ
เออ
ตั้งแต่แบบว่ามีเรื่องราวใช่ไหมเราก็เราก็ปล่อยเขาค่ะเพราะว่าทุกคนน่าจะมีวิจารณญาณรู้อยู่แล้วว่าอันไหนของของจริงอันไหนของปลอมเพราะว่าแต่ก็เล่นอันเดียวค่ะ
เออ อืม อืม เออ
ใช่
จริงๆมันส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้างอะคะไอจีปลอม
สำหรับสำหรับถ้าคนที่ไม่รู้ว่ามันเป็นของปลอมเนี้ยเขาก็จะนึกว่าเป็นเราเขาก็จะคิดไม่ดีละเขาก็จะคิดว่าเราแบบเออไปเม้นด่าคนนู้นด่าคนนี้มันก็ทำให้เขาแบบว่ามองเราในแง่ไม่ดีแต่สำหรับคนที่เขาติดตามเราเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่เราค่ะอันนี้ก็ยากที่จะให้ทุกคนในโลกทั้งหมดเข้าใจเนาะ
อืม เออ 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 เห็นบางอันถึงขั้นแบบเขียนค่าตัวเราทุกอันเลย งาน งานนั้นเท่าไร
<laughs>
งานนี้เท่าไรอะไรเงี้ย
คือตลกมากเลยเขียนแบบค่าตัวสิบล้านใครจะ
เออ
เออ
จ้างวะเนี่ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองเป็นเรื่องตลกไปอะค่ะก็จริงๆหนูก็ชินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าจะต้องทำยังไงต่อเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากก็ทำใจ
อืม เออ เออ อืม เผื่อลูกค้ามาเห็นแล้วอาจจะเข้าใจผิด อะไรงี้
<laughs> อืมจริงๆหนูว่าถ้าถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะผู้ใหญ่เขาน่าจะรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอะค่ะ
อืม อืม อืม
จริงๆถ้าเขาติดต่อเขาจะติดต่อทาง อาร์ สยาม อาร์ เอส อยู่แล้วค่ะก็จะมีราคาที่ที่ถูกต้องอยู่แล้วมันอันนั้นเขาเขียนแบบเหมือนเก็บกวนๆอ่ะ
เออ เออ
เล่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วช่วงหลังๆมีเคสแบบว่าเอาไอจีเราไปแอบไปว่าใครอะไรใครอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
ใช่ ก็แต่หนูไม่ค่อยสังเกตไม่ได้ตามแล้วอะค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่มี
คือก็เหมือนคนรู้แล้วแหละว่ามันของปลอมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดาราก็โดนไอจีปลอมแทบจะทุกคนเลยอะ
อืม อืมเออ
มีของปลอมมันก็เลยเป็นเรื่องปกติ
เออ แล้วเขามาป่วนในไอจีเราจริง ๆ บ้างไหมคะ มาด่าเอาอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่มี
ไม่กล้ายุ่ง
เออ
<laughs> ไม่มีแต่เขาอะชอบไล่เมนตามแบบเพื่อนสนิทอย่างเงี้ย
เออ
แบบพูดภาษาเพื่อนแบบผู้มืออะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยสนิทเหมือนเป็นเรา
เออ เออ
อ๋อ
อะแล้วเราก็งงว่าเฮ้ยใครมาเม้นแล้วแบบใช้รูปเราเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ใช่ก็ตลกดีก็ฮาฮา
เออ
ไม่ได้มีอะไร
อืม เป็นคดีความกันหน่อยให้แบบ
อ๋อไม่ไม่แล้วค่ะมันผ่านจุดนั้นแล้ว <laughs> ตอนเด็กๆเราก็เคยแค่คิดว่าแบบเราจะทำยังไงให้มันหยุดได้แต่สุดท้ายแล้วหนูว่าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยแหละค่ะมันก็ผ่านไป
เออ อืม อา
โอเค <laughs> หลายเจ้าเลยเออ
อ่า โอ้ฝากบ่อยมาก
เอ
<laughs>
อ
<laughs> ก็จริงๆก็อยากให้เข้าใจว่าถ้ามายืนอยู่ที่จุดเรายืนอยู่เนี่ยมันลำบากใจแล้วเราก็เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อนเนาะแต่สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยทำให้เราเดือดร้อนมันก็เป็นบาปเด้อมันก็ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าใจด้วยว่าเออแต่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็หนูคิดว่าทุกคนรู้ค่ะ
เออกระแตก่อนหน้านี้มันมีเพจลงว่าเราอะไรว่าสวยขึ้นอะไรเยอะแยะเลยมีไปทำอะไรเพิ่มเติมไหมลูกเออ
โอ้ ก็แต่งหน้ากับน้องฉัดใช่ไหม
เออ
แต่ยอมจริงๆหน้าเปลี่ยนเลยหนูเชื่อว่าทุกคนรู้ว่า
เออ เออ
makeup ทำให้ผู้หญิงเปลี่ยนค่ะ ผู้หญิงทุกคนรู้
เออ
การติดขอบตาตรงนี้ตรงนี้นิดนึงมันก็ทำให้ตาเปลี่ยนทำอะไรเงี้ยจริงๆมันอยู่ที่คือจะบอกว่ามันเป็นการ
อ่า
makeup ที่แบบว่าขั้นเทพใช่แต่เราก็ไม่สามารถแต่งได้แบบนั้นอะ
เออ เห็นรูป
พยายามแต่งเองมาก
เห็นรูปออกมาเรารู้สึกว่าใช่ตัวเองไหมคะเออ
เกาหลีมาก สวยมาก แล้วก็เขาเอาหน้าม้ามาให้ใส่ด้วยไง
เออ เออ
มันก็เลยเปลี่ยนโครงหน้าหมดเลยใช
เออ แต่ว่าได้ศัลยกรรมไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเนาะ
่ อ๋อไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
เอออ่าโอเคค่ะอินเสิร์ตนะลูก
โอเค เสร็จจ้ะ
ขอมาเดียวเป็น
พี่ขอว่าพอ
เล่นงาน
แต่ลูกกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง
แต่กล้องนี้ด้วยค่ะหนึ่ง